สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวเมษาวดี เเก้วอุดม อยู่ชั้นม.5/8 เลขที่ 14 ค่ะ วันนี้นะคะ หนูจะมาทำการทดลองเรื่องลึกจริงลึกปรากฏค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะ การที่เรามองวัตถุที่จมลงไปใต้น้ำ เราเห็นวัตถุนั้นอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริง วันนี้นะคะ หนูจะมีคำตอบให้กับทุกคน เราไปชมการทดลองกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองมีถ้วยก้นลึก น้ำ และเหรียญค่ะ ในการทดลองนะคะ เรานำเหรียญมาวางที่ก้นถ้วย และหลังจากนั้นนำน้ำมาเติมจนเต็มถ้วยเลยค่ะ และสังเกตภาพที่เห็นค่ะ จากการทดลองนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตความแตกต่างระหว่างภาพสองภาพนี้ดูค่ะ จะเห็นได้ว่าภาพทางซ้ายมือมีความลึกที่มากกว่าภาพทางขวามือ ซึ่งภาพทางซ้ายมือเราจะเรียกว่าลึกจริง และภาพทางขวามือเราจะเรียกว่าลึกปรากฏนั่นเองค่ะ ซึ่งลึกจริงลึกปรากฏเกิดขึ้นได้อย่างไร เราอธิบายได้ดังนี้ค่ะ การที่ตาของคนเราจะมองเห็นภาพได้ จะต้องมีรังสีของแสงออกจากวัตถุ เดินทางเข้าสู่ตาคน แต่เนื่องจากแสงเดินทางผ่านตัวกลางที่ต่างกัน จึงทำให้เกิดมุมหักเห เมื่อเกิดมุมหักเหนะคะทำให้ทางเดินของแสงเปลี่ยนไป เมื่อแสงเข้าสู่ตาทำให้ผู้มองเห็นภาพที่ปรากฏ ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งเดียวกับวัตถุจริงทำให้เกิดปรากฏการณ์ความลึกจริงลึกปรากฏนั่นเองค่ะ ในกรณีที่เรามองวัตถุลงไปตรงๆ เราสามารถอธิบายหลักการได้ดังนี้ค่ะ ถ้าวัตถุอยู่ในตัวกลางที่มีค่าดัชนีหักเหแสงมาก ตาผู้สังเกตอยู่ในตัวกลางที่มีค่าดัชนีหักเหแสงน้อย ผลคือจะเห็นภาพอยู่ใกล้ผิวรอยต่อตัวกลาง ถ้าในทางกลับกัน วัตถุอยู่ในตัวกลางที่มีค่าดัชนีหักเหแสงน้อย ตาผู้สังเกตอยู่ในตัวกลางที่มีค่าดัชนีหักเหแสงมาก ผลคือจะเห็นภาพอยู่ใกล้ผิวรอยต่อของตัวกลางมากขึ้นนั่นเองค่ะ สูตรในการคำนวณลึกจริงลึกปรากฏนะคะ เราจะแบ่งเป็น 2 กรณีคือ กรณีที่ 1 มองวัตถุลงไปตรงๆ และกรณีที่ 2 มองวัตถุเอียงทำมุมกับผิวหักเหค่ะ สรุปผลการทดลอง การมองวัตถุที่จมอยู่ได้ในน้ำ เราจะเห็นวัตถุนั้นอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริง ทั้งนี้เพราะแสงที่สะท้อนออกมาจากวัตถุนั้น เมื่อเคลื่อนที่ออกจากน้ำมาสู่อากาศแล้วเข้าตาเรานั้น แสงจะเกิดการหักเห แต่เนื่องจากสายตาของคนเราจะมองตรงเสมอ เราจึงมองเห็นวัตถุอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนคงได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องลึกจริงลึกปรากฏกันไปแล้วนะคะ หนูขอจบการทดลองไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ